ตอนนี้โลกเรากำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่กับเฉพาะไอ้ pandemic หรือว่าโรคระบาดอย่างเดียวนะ เรากำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่า infodemic นะครับก็คือ ข่าวลวงระบาดที่เป็นคำพูดที่ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกเป็นคนใช้นะครับเพื่ออธิบายถึงความน่ากลัวของไอ้ข่าวปลอมข่าวปลอมนี่มากน้อยแค่ไหน คุณสุภิญญาก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงตอนนี้แล้วนะครับเมื่อสองวันก่อนมีเวที อภิปรายแสดงความเห็นผ่านทางออนไลน์คุณสุภิญญาก็ไปร่วมด้วยในระดับอาเซียน ครับซึ่งก็ชัดเจนมากนะครับว่าเรื่องไอ้ infodemic หรือว่าไอ้ข่าวลวงเนี่ย มันไม่ใช่เป็นปัญหาของประเทศไทยประเทศเดียวมันกลายเป็นปัญหาของทุกประเทศตอนนี้เลยนะครับโดยเฉพาะในหมู่ประเทศอาเซียนด้วยกันเองเวทีวันนั้นก็มองภาพของไอ้ข่าวลวงข่าวปลอมนี่มันน่ากลัวขนาดไหน
ค่ะ ก็แน่นอนนะคะทุกประเทศก็ยอมรับว่ามันหนักหนาตอนนี้คือมันปริมาณมากในปริในเชิงปริมาณด้วยคือทุกประเทศก็คงจะผ่านประสบการณ์กันมาระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าแต่ละประเทศในภูมิภาคนี้เนี่ยโดยเฉพาะในประเด็นทางการเมืองนะคะเรื่องของ fake news ที่นำไปสู่เรื่อง hate speech นำไปสู่ cyberbullying เนี่ยเราก็มี pattern น่าจะคล้ายๆกันอย่างในฟิลิปปินส์เองเขาก็หนักหนามาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆเขาก็มีประสบการณ์ระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าไอ้ภาวะ infodemic เนี่ยเป็นโรคระบาดเนี่ยมันข่าวลวงมันอาจจะมาถี่สมัยก่อนอาจจะวันละเรื่องใช่ไหมคะตอนนี้อาจจะวันละหลายเรื่องเพราะฉะนั้นศักยภาพในการที่จะตรวจเช็คหรือว่าเผยแพร่แก้ข่าวกันตลอดเวลาเนี่ยมันเลยกลายเป็นความท้าทายมากของสื่อหรือสำนักข่าวเพราะเรื่องมันเยอะไหนจะเรื่องสุขภาพพื้นฐานไหนจะเรื่องที่เกี่ยวกับนโยบายไหนจะอะไรต่อมีอะไรนะคะอันนี้คิดว่าเป็นความท้าทายร่วมของทุกประเทศที่สะท้อนออกมา แต่ก็อาจจะมีบางประเทศที่ก็บอกว่ามันอาจจะหนักหนาน้อยกว่าเรื่องการเมืองนิดหน่อยอย่างอินโดนีเซียเขาบอกว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วที่เขามีการเลือกตั้งมันมันรุนแรงมันอาจจะอลหม่านกว่าอะไรแบบนี้นะคะหรือของไทยเราจริงๆก็หนักขึ้นในเชิงปริมาณของข่าวลือข่าวลวงที่มันเยอะขึ้นแต่อาจจะถ้าเทียบกับความรุนแรงผลกระทบในเชิง ภาพรวม ประเทศเราก็ถ้ายกตัวอย่างกับบางประเทศก็อาจจะมีคนเสียชีวิตเพราะเชื่อข่าวลวงของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นปัจจัยการเสียชีวิตมันอาจจะมาจากตัวโรคโดยตรงมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะซึ่งซึ่ง แล้วแต่แต่ละประเทศก็อาจจะมีระดับที่ต่างกันซึ่งก็มีการเปรียบเทียบว่ามันก็เป็นโอลิมปิกของข่าวลวงนะคะอย่างในเวทีสัมมนาคนไทยก็บอกว่า มันมันอยู่ที่แต่ละประเทศไหนจะชนะหรือจะแพ้หรือว่าจะจัดการมันได้ดีมากน้อยต่างกันนะคะเพราะบางประเทศก็อาจจะสาหัสเลยแล้วก็ไม่น่าเชื่ออย่างในยุโรปบางประเทศเนี่ยก็มีข่าวลือว่าเสาส่งสัญญาณ ห้าจี เนี่ยเป็นตัวปล่อยไวรัสซึ่งคนก็เชื่อกันเยอะมากออกสำนักข่าวใหญ่แบบ บี ซี เลยนะคะเราก็ไม่น่าเชื่อเอ๊ะทำไมเขาเชื่อหรือบางประเทศก็เชื่อว่าดื่มแอลกอฮอล์
แล้วมีคนมีคนไปถึงไปทำลายไปทำลายเสานี่เลยนะ
แล้วรักษาโรคได้ อะไรนะคะ
ค่ะ
มีคนบางคนไปไปพยายามจะไปทำลายเสาที่คุณสุภิญญาว่าด้วยซ้ำไปเพราะเชื่อว่า ห้าจี นี้เป็นต้นเหตุของไอ้ไอ้โคโรนาไวรัสด้วย
ใช่ ที่อังกฤษใช่ไหมคะเป็นข่าวใหญ่เลยใช่ค่ะ
ไอ้คุณสุภิญญาในเมืองไทยมันมีข่าวข่าวลวงข่าวปล่อยอันไหนที่คุณสุภิญญาเห็นแล้วต้องส่ายหน้าเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไงปล่อยไม่ได้ยังไง
<laughs> คือในเมืองไทยเราเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ คือมีสองแบบนะคะ มีข่าวลวงในระดับที่มันอาจจะไม่ได้ทำอันตรายกับใคร แต่คนแชร์กันเยอะ แต่เช่นในเรื่องของ เขาเรียกว่า อะไรนะ เดี๋ยวจะมีโน่นมีนี่มา เดี๋ยว จะเกิด รูปธรรมอันหนึ่งก็คืออย่างเรื่องกระเทียมใช่ไหมคะ ซึ่งก็มีการออกมาแก้ข่าวกันใหญ่ว่าการเอากระเทียมมาวางไว้หน้าบ้านมันไม่ได้ป้องกันไวรัสอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะมีหลายกลุ่มที่อาจจะเชื่อตรงนี้ แล้วก็รัฐก็ต้องออกมาชี้แจงว่าไม่จริงอะไรเงี้ยนะคะ แต่มันก็อาจจะคือเท่ากับเอากระเทียมไปวางไว้เฉยๆจริงๆก็ไม่ได้เดือดร้อนใครโดยตรงนะคะ เว้นแต่ว่าถ้าเขาเชื่อจริงๆโดยไม่ป้องกันอย่างอื่น เช่นไม่ล้างมือ ไม่อะไรพวกเนี้ยอันนั้นอาจจะเป็นอันตราย ทีนี้อาจจะเป็นระดับที่ฟังดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ว่ามีคนเชื่อ ก็เอ๊ะทำไมถึงแชร์ถึงเชื่อกันขนาดนี้ แต่มันอาจจะอยู่ในระดับที่มันอาจจะยังไม่อันตรายมาก แต่ที่มันก็อาจจะมีในระดับที่เมืองไทยที่ดิฉันร่วมแลกเปลี่ยนไปในวันนั้นที่เจอตอนนี้เราอยู่ในภาวะ เรื่องของ information disorder มากกว่า ถ้าเทียบกับเรื่องตัว fake news โดยตรงก็คือว่ามีความสับสนอลหม่านในช่วงต้นนะคะ ว่าตกลงจะยังไงแน่จะ ช่วงจะใส่หน้ากากผ้าได้หรือไม่หน้ากากผ้าได้กว่าจะนิ่งกันสักพักหนึ่งนะคะ <laughs> ในเรื่องสุขภาพเนี่ยกว่าจะนิ่งกันว่าเอาตกลงใส่หน้ากากผ้าได้แม้แต่องค์การอนามัยโลกก็จะงงตอนแรกใส่ไม่ใส่มันก็เลยทำให้เกิดความสับสน หรือแม้แต่ในเชิงนโยบายเช่นเคอร์ฟิวไม่เคอร์ฟิวบางจังหวัดระดับประเทศข่าวลือออกมาก่อน อันนี้ที่มันทำให้อลหม่านแล้วบางทีมันเกิดกระแส คนคือกันกลับต่างจังหวัดอะไรพวกเนี้ยถามว่ามันเป็น fake news ด้วยตัวของมันเองไหมบางทีมันก็ยังเรียกอย่างนั้นไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องของความสับสนเน้นอยากจะใช้คำว่ามันเป็น disorder ของภาวะ information มากกว่าซึ่งก็ไม่อยากจะโทษใครแล้วนะคะเพราะมันก็ผ่านมาแล้วแต่เป็นเรื่องที่เราน่าจะสรุปบทเรียน บางอันก็เป็น fake news จริงๆแต่บางอันรัฐบาลอาจจะบอกว่าเป็น fake news แต่มันอาจจะไม่ใช่มันมาจากเรื่องของความสับสนในข้อมูลข่าวสารซึ่งเราอาจจะต้องไปแก้ที่ต้นทางทำให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วในเวทีเสวนาที่คุยกันได้มีคำแนะนำคือนอกจากจะมาสะท้อนสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศแล้วนะคะ จะมีกลไกเข้ามาช่วยตรวจสอบหรือว่าทำให้ประชาชนเข้าใจข่าวสารได้มากขึ้นยังไงบ้างคะ
ค่ะเนื่องจาก โคแฟก เราเราก็ยังเริ่มจากเป็นภาษาไทยนะคะในระดับนี้เราก็คงอาจจะยังไม่ได้ร่วมมือกับประเทศอื่นๆมากนักจนกว่าต่อไปถ้าเราพร้อมพอที่จะมีแพลตฟอร์มเป็นภาษาอังกฤษข้ามพรมแดนด้วยตอนนี้พอเราเน้นภาษาไทยเนี่ยก็คงเน้นคนไทยด้วยกันเองก่อนนี่แหละค่ะก็คือเรียนเชิญทุกท่านนะคะท่านใดที่ใช้ ไลน์ สามารถเข้าไป แอด แอด at cofact ได้เลย และท่านสามารถที่จะ copy ข้อความที่ท่านคิดว่าไม่ชัวร์เนี่ยมาให้เราตรวจสอบได้ ตอนนี้เราอยากจะเน้นไปยังกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะคะแล้วก็ผู้คนที่ใช้ไลน์กันเยอะๆ เราอาจจะช่วยตรงนี้ในการตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้นแนวคิดของเราเราคิดว่าการจะแก้ปัญหาข่าวลวงได้อย่างแท้จริง คือต้องทำให้คนทุกคนเนี่ยมาเป็น fact checker เหมือนตอนนี้ที่เราสร้างนิสัยคนไทยหรือทั่วโลกแล้วว่าก่อนหลังออกจากบ้าน เข้าบ้านแล้วต้องล้างมือ ไม่เอามือจับใบหน้าอะไรพวกนี้นะคะ มันกลายเป็นนิสัยโดยอัตโนมัติแล้ว เรื่องข้อมูลข่าวสารก็เหมือนกันค่ะ ก่อนที่เราจะเชื่อจะแชร์อะไรเนี่ย เราก็ควรต้องเช็คก่อน แล้วถ้าอะไรมันไม่ชัวร์จริงๆก็ไม่เชื่อไว้ก่อน เราก็หวังว่าเครื่องมือ Cofact เนี่ยจะมาสร้างนิสัยแบบนี้นะคะ เพราะว่านอกจากไอ้เรื่องรับมือกับโรคระบาดด้านไวรัสแล้วมันอาจจะมีเรื่องอื่นๆตามมา ซึ่งถ้าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วทำให้เป็นนิสัยเช่นล้างมือประจำเนี่ย มันก็น่าจะเป็นทางออกระยะยาวของปัญหา fake news จริงๆนะคะ แต่ว่าทางออกอื่นๆ เช่นมีหน่วยงานขึ้นมาทำสื่อมวลชนต้องช่วยอันนี้ก็ยังต้องมีอยู่ แต่ระดับปัจเจกเนี่ยอาจจะต้องพูดถึงมากขึ้น และการที่เราทำ Cofact ก็คืออยากให้ระดับปัจเจกเนี่ยเข้ามาร่วมกันเป็น fact checker ให้ได้ค่ะ
Cofact ที่คุณสุภิญญาพูดถึงเนี่ยคนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนะครับคือก็เป็นพื้นที่ทางโซเชียลมีเดียเป็นเว็บไซต์อันใหม่ที่เพิ่งจะเปิดตัวไม่กี่วันนี้เองใช่ไหมครับคุณสุภิญญา ครับเป็นเป็นพื้นที่
ค่ะก็เปิดตัววันที่จัดเสวนานั่นแหละค่ะ อย่าง ทางออนไลน์ไปก่อน เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสจัดงานในช่วงนี้นะคะ พอดีเราก็จริงๆงานนี้เราเตรียมมาก่อนที่จะมีเรื่องไวรัสโคโรนาแล้วค่ะ เพราะเราตั้งใจอยากจะทำเรื่องนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วที่หลายท่านมาร่วมเวทีกับเราเมื่อปีที่แล้วทั้งคุณเทพชัยหรือคุณณัฐฐาที่รู้จักกันนะคะ มันก็เป็นงานที่พัฒนามาจาก แนวคิดนั่นแหละค่ะแล้วพอดีมันได้จังหวะเรื่องนี้พอดีเราก็เลยเปิดตัวเพื่อจะได้ใช้งานเลย ตอนนี้ก็มีบทความหลายร้อยบทความแล้วนะคะ ที่รวมข่าวลือข่าวลวงเกี่ยวกับเรื่องโควิดในเมืองไทยท่านใดว่างๆเข้าไปอ่านก็จะได้เห็น เดี๋ยวเราถ้าเราอยากจะวิเคราะห์มาว่าเทรนด์เมืองไทยเป็นเรื่องอะไรมากกว่ากันกันแน่ อันนี้ต้องให้นักวิจัยนักวิชาการมาช่วยสังเคราะห์อีกทีออกว่าทำไมเมืองไทยมันมีข่าวอะไรที่มันอาจจะต่างจากประเทศอื่น ซึ่งอาจจะวิเคราะห์ในเชิงวัฒนธรรมได้ อันนั้นคงต้องอาศัยการศึกษา จากข้อมูลที่เราได้มาอีกทีนึงค่ะ
ตอนนี้ให้เช็ค
คือหมายความว่าใครก็ตามที่มีที่มีคำถามมีข้อสงสัยหรือว่าได้ยินข่าวอะไรที่มันฟังแล้วมันไม่น่าเชื่อที่มันไม่น่าเป็นไปได้เนี่ย ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์นี้ใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งแค่เป็นกระทู้ขึ้นมาแล้วตั้งเป็นคำถามขึ้นมาแล้วก็ทางด้าน Cofact
ใช่ค่ะ
org ก็จะไปพยายาม
ใช่ค่ะ
หา ไปหาข้อมูลที่มันอยู่ในพื้นที่มันอยู่ใน database แล้วหรือว่าคนที่มีความรู้ในเรื่องนี้มีข้อมูลเรื่องนี้ก็จะเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งในการที่จะอธิบายว่าจริงไม่จริงอย่างไร
ใช่ค่ะ ใช่เป็นอย่างนั้นล่ะค่ะ ก็ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ Twitter Facebook เว็บไซต์ แล้วก็ ไลน์ แอด ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย C O F A C T at cofact นี่แหละค่ะ
เตรียมที่จะทำงานร่วมกับสื่อมวลชนสำนักต่างๆอย่างไรคะคุณสุภิญญาคะหรือว่าสื่อมวลชนถ้าเกิดอยากจะเข้ามาใช้แพลตฟอร์มนี้ในการตรวจสอบด้วย ควรจะต้องทำอย่างไรคะ
อันนี้อยากจะทำมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคงต้องประสานความร่วมมือ เพราะตอนนี้เราเริ่มจากภาคีภาคประชาสังคมก่อนนะคะ อย่างที่บอกว่าโครงการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นหลักเลยจากทางสสส หรือสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพนะคะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์โดยคนทำหลักๆก็คือ Change Fusion กับ Open Dream แล้วก็มีองค์กรระหว่างประเทศ อย่าง เอฟ เอ็น เอฟ แล้วก็ Center for Humanitarian Dialogue นะคะ แต่ว่ายังเป็นองค์กรที่เรียกว่าเป็นภาคประชาสังคมอยู่เราก็อยากจะขยายไปร่วมมือกับองค์กรสื่อวิชาชีพเหมือนกัน เดี๋ยวคงต้องดูค่ะว่าจะสามารถร่วมมือกันอย่างไรได้บ้าง ที่ดิฉันคิดไว้เนี่ยอยากจะให้มีโครงการต่อยอด Cofact Journalism ก็คือว่า พอเรา fact check มาแล้วมันอาจจะไม่พอ เช่นบางเรื่องมันอาจจะนำไปสู่ investigative journalism ได้ เพื่อสืบค้นดูว่าทำไมข่าวนี้มันออกมาช่วงนี้มันออกมาโดยใครแล้วมันพัฒนาไปยังไง แล้วสุดท้ายให้ได้ประโยชน์จริงๆมันควรจะยังไง ซึ่งอันนี้ต้องใช้ทักษะของนักข่าวแล้วนะคะอันนี้อยากจะร่วมมือกับสำนักข่าวเหมือนกันที่จะต่อยอดเอาข้อมูลที่เราสืบค้นมาได้หรือรวบรวมมาได้เนี่ยไปเขียนข่าวหรือทำข่าวเจาะต่อในเชิงคุณภาพในบางเรื่องที่มันมีคุณค่าต่อสังคมค่ะ ก็เดี๋ยวต้องลองหาดูใน step ต่อไป อาจจะร่วมกับองค์กรวิชาชีพหรือสำนักข่าวอย่าง ไทย พี บี เอส เองหรือว่าอย่างชัวร์ก่อนแชร์ สมทที่เราก็เป็นพันธมิตรกันอยู่อะค่ะ
คือตอนนี้ให้ตรวจสอบเฉพาะข่าวเกี่ยวกับโควิดหรือว่าข่าวอะไรก็ได้คะ
เรื่องสุขภาพก่อนนะคะ ก็คือมีโควิด แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพที่จริงๆ เพราะว่าประเทศไทยจากการศึกษาเบื้องต้นเนี่ยปัญหาข่าวลวงเยอะๆจริงๆเป็นเรื่องสุขภาพ เช่นดื่มอันนั้นรักษามะเร็งอะไรพวกนี้เยอะมาก จนเราก็จะมี keyword คำว่ามะเร็ง มีเรื่องขาวผอมอะไรอ้วนสวยกินอะไรพวกนี้ เพราะว่าจากที่เราศึกษามาเนี่ยมันมีอย่างนี้เยอะมาก ก็จะอยู่ประมาณ สี่ห้า ประเด็นตรงนี้ก่อนนะคะ เรื่องมะเร็ง เรื่องสวยขาวผอม เรื่องสมุนไพรรักษาทุกโรคหรืออะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องโควิด ส่วนระยะยาว เดี๋ยวให้เรามีกำลังพร้อมกว่านี้ก่อน ก็เดี๋ยวค่อยขยายไปอาจจะเป็นเรื่องการเงิน เอ่อ เรื่องการเงินก็อาจจะมีข่าวลวงเยอะเหมือนกัน เรื่อง ส่วนเรื่องการเมืองเนี่ยบางทีมันก็ยากเหมือนกัน เพราะมันจะเป็นความคิดเห็นแล้วแฟกต์มันจะเปลี่ยนไปตลอดเวลา จริงๆแพลตฟอร์มแบบ Twitter ก็อาจจะดีก็ได้ในการที่จะ เอ่อ fact check เรื่องการเมืองนะคะเพราะว่ามันมัน dynamic มากอะไรเงี้ยอาจจะต้องดูว่าแพลตฟอร์มแบบไหนมันเหมาะกับการที่เราจะสร้างพื้นที่ในการตรวจสอบข่าวลวงแบบไหนอะค่ะ แต่ว่านักข่าวควรจะมีบทบาทในการเอาประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยไปทำข่าวเจาะต่อเชิงคุณภาพ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การผลักดันเชิงนโยบายต่อไปอะค่ะ
คือไอ้ไอ้โรคระบาดเนี่ยมันไม่รู้จักพรมแดนใช่ไหมครับข่าวลวงข่าวหลอกมันก็ไม่รู้จักพรมแดนเหมือนกัน มันก็มีจริงๆข่าวหลายข่าวที่มันปรากฏในเมืองไทยและกลายเป็นข่าวปลอมเนี่ย จริงๆมันก็เป็นข่าวที่แปลมาจากต่างประเทศหรือบางทีเพื่อนบ้านเราด้วยซ้ำไป สุภิญญาเองมองอนาคตการทำงานของ Cofact แพลตฟอร์มนี้ยังไงในการร่วมมือกับอย่างน้อยก็เพื่อนบ้านอาเซียนละในการที่จะร่วมกันตรวจสอบข่าวซึ่งหลายข่าวถ้าเป็นข่าวปลอมข่าวที่เสียหายเนี่ยมันก็กระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านได้เหมือนกันนะ
<laughs> อันนี้พูดถึงปรากฏการณ์เร็วๆนี้หรือเปล่าคะก็
ด้วย
จริงๆเราต้องพูดเราต้องจริงๆสุดท้ายเราต้องคู่ขนานกันไปเวลาพูดถึงข่าวลวง fake news false disinformation มันมักจะมาคู่กับเรื่อง ใบเรื่องของอคติเรื่อง hate speech เรื่องอะไรต่อมีอะไรนะคะก็เห็นด้วยค่ะว่าเราอาจจะต้องขยายงานกว้างขึ้นเพราะว่าเวลาพูดถึงเรื่องของ fake news อย่างเดียวผลกระทบของมันมันมักจะนำคือการพอมันมี misinformation ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเช่นให้ข้อมูลไม่ครบอย่างของอย่างของไทยเราอย่างยกตัวอย่างเคสตอนที่คนไทยกลับมา จากต่างประเทศอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะโหมันก็เกิดลุกลามใหญ่โตกันเลยทีเดียวซึ่งมันก็มีข้อเท็จจริงสองด้านบางคนบอกเจ้าหน้าที่ให้กลับเองบางคนบอกว่าผู้ที่กลับมาดื้อหนีอะไรเงี้ยอาจจะมีการพาดหัวข่าวว่าหนีกลับคนบอกไม่ได้หนีแต่ว่าการที่มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า
ครับ อืม
misinformation หรือความเข้าใจผิดไปแล้วมันก็โหบานปลายก็ด่าทอเสียเทเสียกันทุกฝ่ายมันก็บางคนก็อาจจะบอกเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่บางคนก็บอกว่าโอ้ถ้าไม่ระวังมันอาจจะลุกลามมันก็เป็นได้ทั้งสองเรื่องนะคะทีนี้ความยากที่สุดคือการถ่วงดุล balance เนี่ยแหละค่ะ ให้เกิดคนยังมีเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์กันได้แต่ว่าไม่นำไปสู่ความเกลียดชังความรุนแรงเพราะฉะนั้น fact ถึงสำคัญต้องแยก fact กับ opinion ความเห็นกับข้อเท็จจริงเพราะว่าถ้า fact มันผิดนิดเดียวแล้วมันเสริมเติมแต่งมันก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดและขัดแย้งบานปลายได้แต่ถ้าคนยอมรับ fact fact ร่วมกันแต่จะมีความคิดเห็นที่ต่างกันอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องทำงานระยะยาวแต่ค่อนข้างยากนะคะ ในระดับต่างประเทศก็อาจจะต้องมีการประสานความร่วมมือกันเมื่อกี้เห็นขึ้นกราฟิกเรื่องกล้วยกล้วยนี่ก็เป็นปัญหาร่วมของหลายประเทศเสวนาในวันนั้นเหมือนกันนะคะ ที่มีความเข้าใจผิดกันอะไรแบบนี้อันนี้เราอาจจะต้องลองดูค่ะว่าความร่วมมือของหลายประเทศเราจะทำอะไรเรื่องยังไงกันได้บ้างมันก็เป็นงานใหญ่นะคะเดี๋ยวขอค่อยๆคิดก่อนค่ะว่าเราจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีกค่ะ
เอาละค่ะก็ได้เห็นการเป็นไอเดียที่เปิดตัวออกมาแล้วนะคะแล้วก็คงจะเป็นแพลตฟอร์มในการเช็คข่าวลวงข่าวหลอกข้อมูลต่างๆอย่างที่คุณสุภิญญาอธิบายให้เราเข้าใจโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับ COVID-19 ข่าวเยอะไปหมดเลย